สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์1ถึง31 กรกฎาคม 2568 เรามาดูดวงความรักความสัมพันธ์ราศีกันย์ การเกิดตั้งแต่ 17 กันยาถึง 16 ตุลาธาตุดินปลายธาตุมีดาวพุธเป็นดาวประจำราศีเกิด ดวงโดยรวมไพ่สลับกันได้ด้วยนะคะ มาดูดวงความรักความสัมพันธ์ที่มีประเด็นเป็นปัญหารักสามเศร้ารักไม่เข้าใจกันของคุณกันนะคะอ่ะ วันนี้คุณกันเป็นอย่างไรราศีดูได้ลัคนาดูได้นะ10 เหรียญ7 ดาบ The World 9 ถ้วยและ The Magician ช่วงนี้คุณกันอาจจะเข้มแข็งอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แม้มันจะปวกเปียกอยู่บ้าง แต่ก็พยายามลุกขึ้นมาเข้มแข็งแล้วอยู่ให้ได้อยู่ให้เป็นในพื้นที่ตัวเอง บางคนเป็นเรื่องราวของความรักต่างแดนต่างแดนไกลต่างประเทศนะคะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์ที่กำลังจะเตรียมตัวหาลู่ทางไปต่างประเทศอยู่ก็ได้นะคะ มีเรื่องราวของ ความรักที่ดีๆอ่ะแต่มันกลับกลายเป็นว่า ไอ้ที่ดีๆเนี่ยมันมองว่าดีเนี่ยมันไม่ใช่ดีสิ เพราะว่ามันมีเรื่องราวของการทำอะไรแอบๆซ่อนๆกันนะคะ คุณกันก็ รู้มาสักระยะหนึ่งแล้วแหละ แล้วก็เหมือนกับเตรียมตัวรับมือแล้วก็เข้มแข็งขึ้นนะคะ แต่ก็ยังอยากที่จะให้มีความกลับมาเป็นครอบครัวที่ดีกันนะอยู่นะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมจะกลับมาได้ไหม แต่ก็พยายามเข้มแข็งในพื้นที่ของตัวเองนะคะ คนรักที่มีประเด็นคนคนนั้นเขาเป็นอย่างไร9 เหรียญ2 ไม้ เด็กดาบ 6 ไม้ 7 ไม้สิ แล้วก็ 5 ดาบ ตัวของเขาคนนั้นนะคะ มีเรื่องราวของการที่พยายามที่กำลังจะทำอะไรบางอย่าง เอาแต่ใจความอยากได้ความต้องการที่เกิดขึ้นในพลังงานของเขา เขามีความอยากเอาชนะพยายามจะทำให้ได้ดั่งใจในสิ่งที่ตัวเองต้องการอะไรบางอย่าง แล้วก็จะให้ได้ด้วย จะเอาให้ได้ด้วย นะคะ มีความรักที่อยู่ทางไกลรักที่ ต้องใช้โซเชียลติดต่อกันนั่นแหละ อยู่ไกลข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะ อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังพยายามที่จะทำอะไรบางอย่างที่จะให้ได้ดั่งใจ ในมุมของเขาที่เป็นความต้องการนะคะ คุณกันก็รู้นะว่าเขากำลังคิดพิจารณาอะไรอยู่ เหมือน อ่านได้เนาะ ก็ไม่ได้อยากสนับสนุนให้ใครมีเรื่องราวของความรักสามเศร้านะคะ แต่ว่าพลังงานทุกวันนี้อาจารย์บอกเลยว่าพลังงานของมนุษย์เราเนี่ยจะมีเรื่องราวตรงนี้เยอะมากๆ อาจารย์บอกเลยเยอะมาก นะคะ สามีไม่เป็นก็ภรรยาเป็นหนึ่งในหนึ่งครอบครัวนี้มันจะต้องมีเป็นแหละน้อยมากที่จะไม่เป็น ถ้าใครไม่เป็นได้อาจารย์สรรเสริญแล้วก็ดีใจด้วยมากๆกับครอบครัวที่ไม่มีรักสามเศร้า แต่ถ้าครอบครัวไหนมีแล้วก็ต้องยอมรับกับสภาพของยุคปัจจุบันนี้ที่มันมีความเป็นโซเชียลที่พันพาให้ เรื่องราวพวกนี้เป็นไปได้ง่ายขึ้นนะคะฉะนั้นฝั่งคนรักของคุณกันตอนนี้ที่เขากำลังพยายามอยู่พยายามที่จะ ให้ได้ในสิ่งที่เขาต้องการก็คือคนที่เขากำลังหมายปองอยู่นั่นแหละนะคะอยากจะให้ได้ป้องกันพยายามที่จะไปหาเขาอยากจะติดต่อเขาอยากให้ได้มาซึ่งความรักที่อยู่ด้วยกัน อะไรประมาณนั้นซึ่งกันก็รู้ดีอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรื่องราวที่เป็นอยู่เนาะประมาณนั้นกันก็เลยมีความรู้สึกอะจะทำอะไรก็ทำฉันก็จะนั่งดูเธออยู่ตรงนี้แหละ นะคะอ่ะประมาณนั้นขอดูหน่อยว่าทีนี้เรื่องราวที่ผ่านมาของคุณทั้งคู่เป็นอย่างไร3เหรียญ8เหรียญ The Empress The Hierophant แล้วก็ King of Swords ที่ผ่านมาคุณกันและเขาก็มีเรื่องราวของ การคอยระแวดระวังเรื่องราวของความสามเศร้าอยู่ตรงนี้อยู่เสมอแหละเพราะว่าเขาอาจจะมีเรื่องราวของพลังงานที่มีแววจะเป็นแบบนี้อยู่เสมอก็เลยทำให้คุณกันอาจจะรู้ทางแหละว่าจะเป็นยังไงตัวเขาเองก็พอจะรู้ว่าคุณกันก็พอจะเดาทางเขาได้ มันก็มีเรื่องราวของความแอบแอบเนียนๆแบบนี้มาอยู่เสมอแหละเพียงแต่ว่าคุณกันอาจจะไม่ได้ไปโฟกัสขนาดนั้นแต่หลังๆมารู้สึกมันจะชัดเจนขึ้นทำให้คุณกันต้องเข้าไปโฟกัสเรื่องราวของความเป็นสามเศร้ามากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าอ่ะมันหลายครั้งหรือมันเบื่อแล้วอะก็เลยอาจจะอยู่ให้ได้อยู่ในเป็นในพื้นที่ของฉันถ้าจะเป็นก็เป็นไปแต่ถ้าถึงวันนั้นที่มันไม่ไหวก็ค่อยว่ากันแต่ตอนนี้คุณกันก็พยายามอยู่ให้ได้อยู่ให้เป็นในพื้นที่ของตัวเองอยู่เพราะก็ไม่ได้อยากจะเลิกขนาดนั้นเพราะว่ายังอยากประคองคำว่าครอบครัวอยู่ด้วยเหตุผลอาจจะเป็นเรื่องราวของสังคมนะคะฐานะสังคมหรือเรื่องราวของ หน้าตาทางสังคมที่จะต้องประคองกันอยู่ตรงนั้นก่อนก็ได้นะอาทีนี้ขอดูคุณกันถ้าพูดได้บอกได้อยากจะบอกคนรักที่มีประเด็นเนี่ยตอนนี้ว่ายังไง Temperance 10ไม้3ถ้วย Page of Pentacles แล้วก็ Judgment คุณกันอยากพูดได้บอกได้อยากจะบอกว่าเธอเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมมากๆเลยนะแต่ก่อนมันก็ ฉันก็แค่ได้ยินมาหรือมีการพูดกันในวงเพื่อนฝูงแต่ทุกวันนี้พฤติกรรมเธอมันเปลี่ยนไปในเรื่องราวของความสัมพันธ์มากๆเธอทำภาพเรื่องราวความต้องการของเธอมันชัดเจนมากขึ้นโดยที่เธอไม่สนใจเลยว่าฉันจะรู้สึกยังไงนะคะแต่ก่อนเธอไม่เคยเป็นขนาดนี้แต่ทุกวันนี้เธอเป็นมากแล้วก็หนักมากขึ้นนะคะยิ่งแก่ตัวไปก็ยิ่งเป็นไปกันใหญ่เนาะประมาณนั้น กันก็เลยเหมือนอาจจะอยากเตือนคนรักแหละว่าเฮ้ยเธอทำตัวทุกวันนี้เธอชัดเจนในเรื่องราวของความต้องการที่มี3คนเนี่ยมากขึ้นนะ นะคะ แต่ก็เหมือนเป็นการพูดเตือนๆอ่ะจริงๆเหมือนกันอาจจะพอจะรู้แต่เหมือนไม่ได้บอกว่ารับได้แต่เหมือนกันก็พยายามที่จะป้อง เคลียร์ตัวเองว่ามันก็ได้แค่นี้แล้วมันก็เป็นแบบนี้ไปแล้วแล้วก็จะทำยังไงให้อยู่ได้ให้เป็นในพื้นที่ ของตัวเองประมาณนั้น ก็เหมือนสะกิดแหละเธอเยอะเกินไปแล้วนะอะไรประมาณนี้ในความสัมพันธ์เนาะ ทีนี้ขอดูคนรักหน่อยพูดได้บอกได้จะบอกว่าอะไร6ดาบ Page of Wands The High Priestess The Devil และ5ถ้วย เขาพูดได้บอกได้เขาจะบอกว่าเฮ้ยเขายอมรับว่าเขาลุ่มหลงคนนี้จริงๆ The Devil คือความลุ่มหลงมัวเมาชอบพอพอใจ The High Priestess ความรักซ่อนแอบกิ๊กชู้ The Page of Wands ความรักใหม่ที่เกิดขึ้นทำไมมันรักจังทำไมรักคนนี้จังเขาก็ไม่รู้นะเขาก็เสียใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับคนรักของเขาคือคุณกันซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นไปได้อะไรขนาดนี้ทั้งๆที่เขาก็เหมือนบางครั้งก็มีสติคิดได้ว่าเฮ้ยฉันก็ มีความรักดีๆฉันก็เดินหน้ากับครอบครัวฉันได้ดีอยู่แต่ทำไมฉันถึงมาเป็นมีคนนี้ได้ทำไมฉันหลงคนนี้จังเนี่ยนะคะเขาก็อยากจะบอกคุณกันว่าทำไมฉันเป็นหลงจังเนี่ยฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมฉันต้องหลงคนนี้จังเนี่ยนะประมาณนั้น คือบางคนอาจจะด้วยสายมูมูหน่อยนะคะความเชื่อส่วนบุคคลบางคนอาจจะต้องมองว่าคนรักของคุณกันเนี่ยเขาโดนของโดนทำเสน่ห์โดนอะไรพวกนี้หรือเปล่าเพราะว่ามันมีเรื่องราวของความลุ่มหลงมัวเมาหรือไม่งั้นก็ผู้หญิงคนนั้นถ้าไม่ใช่ผู้หญิงก็ผู้ชายก็ได้อะถ้าหมายถึงคนที่สามนะเขาอาจจะมีเสน่ห์มากๆจึงทำให้มีการดึงดูดชนิดที่แบบรุนแรงดูดตุ๊บๆได้ถึงขนาดนั้นเพราะทำให้มีความลุ่มหลงมัวเมากันได้ขนาดนี้นะคะฉะนั้น บางคนโดนของ ถ้าไม่ได้เชื่อในเรื่องนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขามีความลุ่มหลงรักแล้วก็ชอบพอมีกรรมร่วมกันเจ้ากรรมนายเวรที่ทำมาให้ต้องเจอกันก็ได้นะประมาณนั้นก็เลยกลายเป็นว่าเป็นต้องชดใช้กรรมให้กันก็ต้องไปพัวพันกันอยู่ตรงนั้นอันนั้นกรรมเก่าแค่ 30% กรรมใหม่ 70% ไม่จำเป็นต้องให้กรรมใหม่มาเล่นงานในชีวิตปัจจุบันหรอกนะฉะนั้นเอาแค่มาเจอกันแต่ไม่จำเป็นต้องไปใช้ชดใช้กรรมให้กันขนาดนั้นก็ได้นะคะกรรมเก่า 30% กรรมใหม่ 70% ทำกรรมใหม่ให้ดีนะคะทำในสิ่งที่ดีๆไม่ต้องไปทำอะไรตรงนั้นก็ได้นะถ้าไม่อยากให้วิบากกรรมมันตกลงมาแรงทำให้ทำมาหากินไม่ขึ้นเนาะ ทีนี้ไม่ได้สนับสนุนให้ใครมีเรื่องราวความรักสามเศร้าแต่อาจารย์อ่านตามพลังงานที่ความเป็นไปจริงๆที่มันเกิดขึ้นในยุคปัจจุบันนะคะค่อนข้างเยอะเนาะ ทีนี้ เรื่องราวของคุณกันและคนรักจะเป็นอย่างไรต่อไป Strength สองถ้วย The Hermit The Star และ Knight of Cup คุณทั้งคู่ยังรักกันอยู่นะยังมีความรักที่ดีให้กันอยู่ อาจจะต้องเหมือนประคองช่วงที่เขาเป็นหนักๆเนี่ยถ้าคุณกันรักคนรักแล้วก็ไม่อยากให้คนรักหลงทางก็อาจจะต้อง คอยป้องกันหรือคอยระวังหรืออาจจะต้องไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่เขาเก่งๆช่วยคลายพลังงานความลุ่มหลงของเขาออกได้บ้างก็ดีนะคะเพราะว่ามีไพ่พระถ้าบางคนถ้ารู้สึกว่าไม่รู้จะทำยังไงก็ไปหาพระ หาวัด หาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หาน้ำมนต์ในสถานที่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆสายวัดปฏิบัติจริงๆนะคะที่มีเรื่องราวของพุทธมนต์ที่รู้สึกว่า คาถาที่สวดมาเป็นคาถาที่ทำให้รู้สึกว่ามันเย็นแล้วก็ช่วยเหลือคนรักได้ไปหาสถานที่ตรงนั้นแล้วก็มาช่วยเหลือคนรักเพื่อที่จะคลายพลังงานตรงนี้ออกนะคะ เนาะแล้วก็คุณสองคนยังพอไปในความสัมพันธ์ได้อยู่ไม่ได้ถึงขนาดต้องขึ้นไพ่เลิกกันขนาดนั้นถ้ายังประคองกันได้อยู่ประคองกันไปก่อนช่วยเหลือเขาได้ช่วยเหลือเขาก่อนเพราะว่าเขาก็บางครั้งก็เหมือนมีสติอะเหมือนรู้สึกว่าฉันเป็นอะไรอะไรเงี้ยเหมือนอยากจะเรียกร้องให้คนรักช่วยหน่อย นะคะเหมือนฉันหลงอะไรนักหนาเหมือนบางทีก็มีสติบางทีก็เป็นไปอีกแล้วเป็นหลงเขาอีกอะไรเงี้ยเนาะประมาณนั้นอันนี้เรื่องราวของคุณกันที่เป็นอยู่ในช่วงนี้นะคะถ้าใครต้องการให้อาจารย์ดึงคนรักกลับก็บอกอาจารย์ได้นะคะถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็บอกทักหาอาจารย์ได้ที่เบอร์โทรไลน์นะ 0884531019 แอดไลน์เบอร์โทรมาใครอยากดูดวงส่วนตัวอยากรู้ว่าความรักมันจะเป็นยังไงต่อให้ชัดเจนในดวงของคุณโดยตรงอันนี้คือดวงโดยรวมบอกแล้วบอกอีกคลิปไหนอาจารย์ก็บอกแล้วบอกอีกว่ามันคือดวงโดยรวมไม่ได้อ่านของใครคนใดคนหนึ่งแบบชัดเจนไม่ใช่แต่ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวให้ชัดเจนก็แอดไลน์หาอาจารย์นะคะอาจารย์ต้องเน้นหน่อยเพราะว่าบางคนก็บอกว่า <laughs> มันไม่ตรงไม่ตรงก็มันไม่ตรงก็ดีแล้วค่ะอย่าให้มันตรงเพราะตรงมันคือเรื่องของความรักสามเศร้ารักที่มันไม่มีความสุขนะถ้าใครมีความสุขดีๆอยู่แล้วเข้ามาดูก็แค่รับฟังชมไปแล้วก็แล้วผ่านไปแค่นั้นเองนะคะถ้าใคร ต้องการดูดวงก็แอดไลน์หาอาจารย์นะ299 บาทโปรโมชั่นกลางวันถ้ากลางคืนก็599สะดวกเวลาไหนทักมาโทรคุยทางไลน์ไม่ได้เปิดวิดีโอคอลมีเวลา40 นาทีในการดูดวงนะคะสำหรับคลิปนี้ของคุณกันอาจารย์ไปแล้วขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ